ด้วยความพยายามของรัฐบาลของท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาที่บอกว่าเราจะไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง วันนี้นะคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้นำเรื่องราวที่มาเชิดชูเกียรติ และการให้โอกาส และการมีศักดิ์ศรี การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขของอีกหนึ่งท่านที่อยากให้ได้รู้จักในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อต้นครับ ชื่อทิมบุญมี อายุ 34 ปีครับ ตอนนี้คือค้าขายครับแซนด์วิช เป็นโปลิโอตอนอายุ 3 ขวบครับ ทีแรกๆ 3 ขวบนี่คือมันรีบไปหมดเลย รีบทั้งแขนทั้งขาไปหมด แม่เอาไปรักษาก็ ข้างๆนานพอสมควรเราก็อยู่ๆกลับมาเหมือนเดิม แล้วก็ ทีนี้ขาด้านซ้าย ไม่กลับมาแล้วโรคนี้เขาเรียกว่าแบบกล้ามเนื้ออ่อนแรง ก็ผมก็เริ่มนั่งขอทานตั้งแต่ 4 ขวบ มันไม่มีทางเลือกมากนะ คือมันจำเป็นต้องเลี้ยงหาเลี้ยงชีพให้อยู่รอด แล้วก็ 2 แน่นอนแหละว่า ถ้าผมมีทางเลือกผมก็คงไม่ทำอย่างนี้ อีกอย่างหนึ่งขอทานมันก็ถามว่าอายไม่อายครับ จุดเปลี่ยนของผมก็คือได้มาเจอพี่เจี๊ยบนี่แหละครับ แล้วเขาว่าผมนั่งขอไฟแดงอยู่แล้วก็เขาผ่านทีไรเขาชอบให้ผม100 100 ประมาณ 2 เดือนครึ่ง แล้วก็อยู่ๆวันนั้นวันหยุดเขาขับมาเอง เขาไม่ให้ลูกน้องเขาขับ เขาขับมาเองเลย แล้วเขาเจอผม แล้วเขาก็เรียกไปคุยฝั่งป้อมตำรวจ แล้วก็ถามว่าบ้านอยู่ที่ไหน กินยังไงอยู่กับใคร วันหนึ่งขอได้เท่าไหร่ ชีวิตผมก็เหมือนน้ำมันก็มีขึ้นมีลง ผมบอกว่าได้ 300-400 เขาจะเหมาเลยวันนี้เหมาครับเหมาตัวเหมือนให้นั่งคุยกับเขาเลยไม่ต้องไปขอแล้วแล้วก็ว่าให้เอาขันไปทิ้ง แล้ววันหนึ่งผมไม่นึกเลยว่าพี่เจี๊ยบจะยื่นโอกาสให้ผม เงินแค่ 2,000 บาท ผมมาไกลได้ขนาดนี้เลย กลับไปปุ๊บไปซื้อน้ำส้ม ซื้อลัง ซื้อหลอด จากคนที่เคยผ่านไฟแดงแถวนั้น เขายังแบบอึ้งแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆวันนี้มัน มันเปลี่ยนแล้วว่ามันทำไมขายน้ำส้มอะไรอย่างเงี้ย พอนานๆเข้านานๆเข้าลูกค้าหายหมดผมก็อยู่ไม่ได้ ไปลูกน้องเขานะขายแซนด์วิชให้เขาแล้วว่าไปมาเขาให้ค่าแรงน้อยผมก็เลยออกขายเองตอนนั้นผมทำแซนด์วิชไข่ดาวก่อนมีอยู่500มันทำได้แค่นี้ผลลัพธ์กลับมายังไงครับมันก็ไม่ work อีกว่าจะผมมาถึงวันนี้ได้ผมก็ภูมิใจอย่างหนึ่งคือว่าผมค้นหาสูตรมันจนมันเจอ ปัจจุบันนี้เอาสูตรนี้เลย คือถามว่าทำไมอยากเป็นผู้ให้มั่งเมื่อเรามีโอกาส เราต้องรู้จักแบ่งปันรู้จักเป็นผู้ให้ เขาบอกเมื่อไหร่ผมรู้จักเป็นผู้ให้เพื่อนั้นผมจะมีความสุขทุกวันนี้ผมพูดง่ายๆว่าผมไม่เคยลืมลูกค้าเลยเพราะลูกค้าเขาเป็นเหมือนอาจารย์ แจกไม่เยอะหรอกพี่วันนั้นก็รู้สึกว่ามา70 กล่อง
ก็เปลี่ยนชีวิตคือดีขึ้นเยอะกว่าแต่ก่อนมาก ก็มีความสุขค่ะ แล้วก็ดีแบบ คือแบบ ไปไหนก็ไม่มีคนดูถูก ก็ภาคภูมิใจค่ะ ที่เขาแบบสามารถ ดูแลครอบครัวได้
คือถ้าพูดถึงน้องใบบัวผมก็ ดีใจแทนเขาดีครับคืออย่างน้อยคือเขาไม่อายแล้ว
ก็เป็นเหมือนกำลังใจให้อีกแรงหนึ่งแบบ เหมือนสู้ๆนะพ่ออะไรอย่างเงี้ย คือเขาแบบเป็นกำลังใจ อีกแบบหนึ่งเลยค่ะ ก็ขอบคุณที่ดูแลกับเรากับลูกมา
ก็ขอบคุณเช่นเดียวกันครับที่ ยามที่ลำบากเขาก็ไม่ทิ้งกัน
สิทธิประโยชน์สำหรับผู้ถือบัตรประจำตัวคนพิการ สามารถได้รับบริการด้านการแพทย์ดังต่อไปนี้ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถรับบริการด้านสาธารณสุขของรัฐได้ทุกที่ทุกแห่ง โดยไม่ต้องมีหนังสือส่งต่อ การฟื้นฟูร่างกายสมรรถภาพทางการแพทย์ได้แก่ การฟื้นฟูการได้ยิน การฟื้นฟูการมองเห็น กายภาพบำบัด กิจกรรมบำบัดเป็นต้น สามารถมีสิทธิได้รับอุปกรณ์ในการช่วยเหลือคนพิการเช่น อุปกรณ์เทียม อุปกรณ์เสริม ขาเทียมฟรี หรือเครื่องช่วยคนพิการเป็นต้น โดยไม่คิดมูลค่า ประกาศชี้แจงจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ สืบเนื่องจากกรณีที่สื่อมวลชนได้มีการนำเสนอข่าว การเปิดรับบริจาคเงินผ่านทางชื่อบัญชี กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดในประเทศไทย ประเภทบัญชีออมทรัพย์ โดยสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย ธนาคารกรุงไทยสาขาเซ็นจูรี่ เลขที่บัญชี 481-0140-024 ซึ่งอาจทำให้เกิดความสับสนและเข้าใจผิด เนื่องจากมีชื่อกองทุนที่ใกล้เคียงกัน จึงขอเรียนชี้แจงว่า ทางกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกองทุนส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดในประเทศไทย และไม่มีการเปิดรับบริจาคดังกล่าวแต่อย่างใด สนับสนุนการผลิตโดยกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์